ต่อครับ ระเบิดได้ต่อด้วยเนี่ยเชื่อมกันอย่างนี้โอเคสวย มีด เบียร์โอ้ยเป็นมีดโอเค เอ้ยไม่ได้ว่ะ หมด แต่ไม่เป็นไรคูณ12คุณผู้ชม ต้องอย่างนี้ดิวะ อยากเห็นแบบ ช็อตแตกจนร้องไห้อ่ะมีไหม โอเคเป็นขี้ครับผม เป็นเบียร์เป็นมีด เท่าไหร่ คูณ16เท่าไหร่ ปล่อยให้คลิปมันเล่าครับผม640มา โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับยาจกสล็อตกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาเล่นเกมนี้เลยเกมอีโมจิอะไรสักอย่างนะจำชื่อไม่เคยได้ <coughs> แม่งเบนเริ่มต้น4 บาทเลยคุณผู้ชม มีทุนมาแค่200นะครับผม ไม่กลัวหรอกไปดิ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ <sighs> มัน bet ขั้นต่ำ4 บาทเลยมันเป็น bet ที่ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคุณผู้ชม โอ้โหเราดูมันไหลดิ โอ้โห เฮ้ยแม่ง เด็กดุเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แล้วไม่คอมโบเลยนะตัวจ่ายก็ถูก โอ้ อะไรวะเนี่ย ไปสวยอย่างนี้สวย สวยอยู่เต็มเต็มไหม ต้องเต็มแล้วล่ะ ต้องเต็มแล้วล่ะอ๋อ งาม มันต้องแบบนี้ดิโธ่ นี่แหละฮะ โอ้แต่เมื่อกี้ก็เกือบอยู่เหมือนกันนะ ถ้าไม่มีดอกเมื่อกี้มาไม่มีวายเข้ามาเต็มเมื่อกี้เนี่ยโหตายยังเคียนเลยผมพูดเลย เท่าไหร่อันนี้โอ้โห288ยังได้ต่อนะคุณผู้ชมยังได้ไปต่อนะ ผมจะไปจนกว่าผมจะได้เข้า free game อ่ะผมจะได้เล่นอ่ะ ซึ่งเกมนี้เข้า free game ยากมาก เพราะลำพังแค่ให้มันจ่ายมันยังไม่อยากจะจ่ายเลยดูดิ โอ้ย ต้องใช้ไวเยอะ มาอีกไหม สวยครับ scatter อยู่แถวล่าง แต่ก็คูณ4นะคุณผู้ชม ยังพอไปกันได้อยู่ สวยครับ โอ้ย แต่ก็ยังดีนะ ยังคูณให้ ยังแจ่มอยู่ โอ้ยขอปรับ bet หน่อยเฮ้ยความโลภเข้างำ เอามา bet 8อุ้ย โอ้โหวายไม่มี ตัวคูณไม่มี ถ้าตัวคูณมีเมื่อกี้บันเทิงเลย แต่ตอนนี้ขอเหอะ scatter เพื่อน free game ให้เราหน่อยได้ไหมโอ้โหวายเต็ม แล้วเป็นมีด มีดเป็นตัวแพงป่าวะ นี่ข้อเสียของการไม่อ่านรายจ่ายนะคือเราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวแพงวิขาตัวเดียว scatter เพื่อนลง ลง โอ้โหเราไม่ได้อะไรต่อด้วยโอ้ยจบ แต่มันยังได้คูณ10ไงมันยังแตกไง แต่เป้าหมายของเราคือ scatter คุณผู้ชม scatter เนี่ยมันเป็นตัวอะไรที่แบบพลิกชีวิตเราได้ดีเลย ขอปรับ bet ขึ้นอีกหน่อยฮะ bet 20เลยละกัน งัดหน้าเลยครับผม โอ้ยไม่ไหลไปหน่อยไปหน่อย มา scatter มาตัวโอ้โหแต่ก็ไม่ต่อเนื่องอะเนาะ ยากว่ะที่แบบ scatter จะหล่นทีละตัวทีละตัวค่อนข้างที่จะยากนะ ลำพังให้มันจ่าย ให้ได้ก่อนเนี่ย ก็ยากพอละ ไหลไหมไหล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  อุ้ย ขาดตัวเดียวอีกแล้วเพื่อน ตัวเดียวอีกแล้ว bet ยี่ด้วยเรียบร้อยคุณผู้ชมเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ขี้ลงมาไปโอ้โหลึกไปหน่อย คูณ2โอเค มา scatter ของเรา free game นี้ฟรีเกมเดียวรู้เรื่องเลยหรือเปล่าเรามาดูกันนะคุณผู้ชม ลุยครับ เคมีวายครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะ stack ตัวคูณไว้หรือเปล่านะ โอ้ยมีดเสียดายว่ะ โอเคคูณ6มาฮะ มันน่าจะเก็บตัวคูณไว้นะผมว่าโอเคเก็บตัวคูณอุ้ยฟรีในฟรีแตกในหรือเปล่าแตกในหรือเปล่า แตกในหรือเปล่าถ้าไม่แตกในขอมีตัวจ่ายโอ้โหจบเจ้าโอ้โห มันแยกกันขนาดนี้มันจ่ายยากนะ โอเคสวยครับอย่างน้อยมีเบียร์มีดที่จ่ายสวยแล้วระเบิดด้วยเยี่ยม แตกในเปล่า ได้เบียร์ต่อครับ ระเบิดได้ต่อด้วยเนี่ยเชื่อมกันอย่างนี้โอเคสวย มีด เบียร์โอ้ยเป็นมีดโอเค เอ้ยไม่ได้ว่ะ หมด แต่ไม่เป็นไรคูณ12คุณผู้ชม ต้องอย่างนี้ดิวะ อยากเห็นแบบ ช็อตแตกจนร้องไห้อ่ะมีไหม โอเคเป็นขี้ครับผม เป็นเบียร์เป็นมีด เท่าไหร่ คูณ16เท่าไหร่ ปล่อยให้คลิปมันเล่าครับผม640มา แล้วยังเหลือรอบหมุนด้วย6หมุน ตัวคูณ16ก็มาเลยครับอุ๊ย ลายแบบนี้ โอ้โหคุณผู้ชม ขอแค่เต็ม เรียบร้อยครับผม ดอกนี้ยังไงก็แตก ยังไงก็บิ๊กวินคุณผู้ชม แม่งสุด ปับมาอีก 1,200 มามึงมามึงเจอกู โอ้โหกำไรเน้นๆแล้วอะ ยังมีรอบหมุนเหลืออยู่อีกอะ ดูมันจะให้อะไรต่อหรือเปล่า โอเคเก็บคูณไป เป็นโอ้โหต้อง5ตัวนี่หว่านึกว่ามันจ่ายเบียร์ โอเค กำไรแน่นๆคุณผู้ชมบอกเลยกำไรแน่นๆโอ้โหเอามา200ตอนนี้ กำเงินออกไป 3,000 ครับผมรวมทุนนะ โอเคคลิปนี้ถือว่าเราทำสำเร็จนะครับผมโอเคฮะถ้าหากชอบวินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการลงคลิปนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ